เรือที่แล่นในน้ำไม่ได้ แต่ว่ามีมูลค่ารวมหลายล้านล้านบาท เพราะว่านี่คือ flagship store ขนาดมหึมาของหลุยส์วิตตองที่เซี่ยงไฮ้ครับ หลังจากเปิดตัว แอล วี The Place Bangkok เมื่อปีที่แล้วหลุยส์วิตตองก็เดินหน้าสานต่อโปรเจกต์สุดยิ่งใหญ่ ด้วย flagship store แห่งใหม่ใจกลางเมืองเซี่ยงไฮ้ชื่อว่า The Louis อาคารนี้ออกแบบจำลองจากเรือสำราญขนาดมหึมา ตกแต่งด้วยลายโมโนแกรมสีเงินสุด iconic มีพื้นที่มากกว่า หมื่นเจ็ดพัน ตารางฟุต เรือลำนี้ตั้งอยู่บริเวณห้างไทคูฮุย บนถนนเวสต์นานจิง แบ่งออกเป็น สาม ชั้นด้วยกัน โดยชั้นแรกก็คือนิทรรศการ Visionary Journey จำนวน สิบ ห้อง ซึ่งแต่ละห้องเนี่ยก็จะออกแบบใหม่ทั้งหมดเป็นธีมสปอร์ตที่ใช้ในการเล่าเรื่องเชื่อมโยงระหว่างโลกแฟชั่น แอล วี กับ Formula วัน และก็โอลิมปิกครับ ส่วนชั้นที่สองเนี่ยคือโซนแฟชั่นและไลฟ์สไตล์ที่จะขาย product ต่างๆของทางหลุยส์วิตตอง และชั้นที่ สาม คือเลอคาเฟ่หลุยส์วิตตอง ร้านอาหาร bistro สุดหรูนำโดยเชฟลีโอนาร์โดแซมบิโน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของเมนูเนี่ยถูกคิดค้นขึ้นมาใหม่ ผสมผสานระหว่างอาหารเซี่ยงไฮ้กับตะวันตกอย่างลงตัวครับ และถ้าใครมีโอกาสไปเที่ยวเซี่ยงไฮ้ก็อย่าลืมไปเช็คอินดูของจริงกัน เพราะว่าที่นี่นะครับบอกได้ว่าหลุยส์วิตตองลงทุนไปเยอะมากแล้วก็หรูเป็นอันดับต้นๆของโลกเลยครับ